นายยืนยงโอภากุลหรือแอ๊ดคาราบาวศิลปินเพลงเพื่อชีวิตได้โพสต์ระบายความในใจผ่านเพลงชื่อปล่อยวางโควิดมีเนื้อหาเกี่ยวกับความเดือดร้อนของนักดนตรีและประชาชนในสถานการณ์โควิดเพลงดังกล่าวถูกเผยแพร่ผ่านช่อง YouTube แอ๊ดคาราบาวไลฟ์สไตล์และเพจ Facebook CarabaoOfficial พร้อมข้อความระบุว่าผมแอ๊ดคาราบาวครับผมตั้งใจแต่งเพลงนี้จากความเห็นของประชาชนคนไทยที่หาเช้ากินค่ำคนหนึ่งแต่ผมหาค่ำกินเช้าเพื่อส่งจดหมายให้ท่านศบค ให้ท่านได้รับรู้ถึงความยากลำบากถึงชีวิตของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศว่าวันนี้เราไม่กลัวโควิดแล้วเพราะที่ผ่านมารัฐบาลและศบคท่านก็แก้ปัญหาได้ดีแล้วแต่ทำไมท่านจึงไม่ปล่อยวางสักทีผมไปแจกถ้วยฟุตบอลคาราบาวครับที่อังกฤษขนาดเมืองหนาวแท้ๆเขายังปล่อยวางได้คนดูเกือบ 90,000 คนแออัดกันในสนามฟุตบอลจนผมต้องถอดหน้ากากอนามัยออกเพราะอายเขาที่ผมสวมอยู่คนเดียวเป็นแกะดำถ้าจะทำกันจริงจังเอาแบบจีนเซินเจิ้นตอนนี้ดีไหมครับล็อกให้มันสุดๆไปเลยโดยมีกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนขนาดจีนเขาทำงานหนักกว่าเราหลายเท่าคนก็ยังกลับมาติดอีกแต่เขาก็ไม่กลัว ผมว่าเราเลิกคิดที่จะกำจัดโควิดให้หมดไปจากแผ่นดินได้แล้วจีนยังทำไม่ได้เลยยอมรับความจริงแล้วอยู่กับมันไอ้ไข้หวัด19ขอได้โปรดเห็นใจประชาชนตาดำๆที่ต้องออกไปทำมาหากินเลี้ยงปากท้องยังมีอีกหลายๆอาชีพที่ยังถูกห้ามหากินด้วยเถิดครับห่วงโซ่ธุรกิจพังหมดแล้วท่านปล.ใครที่หาค่ำกินเช้าด้วยดนตรีช่วยกัน cover ด้วยนะครับจะได้ถึงหูเขาไวๆอย่างมีพลังกราบขอบพระคุณด้วยความเคารพครับท่านศบคแอ๊ดคาราบาว